สวัสดีครับ ผมแซม Hard Workout คลิปนี้เรามาฝึกท่า Advance tuck planche กันครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกนะครับ เพื่อนๆต้องได้ท่า tuck planche ก่อนครับสำหรับท่า tuck planche ผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้ในช่องของผมแล้วครับ ความแตกต่างของสองท่านี้นะครับ tuck planche เข่าจะอยู่ช่วงอก ส่วน Advance tuck planche เข่าจะอยู่ช่วงสะโพกครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะเริ่มฝึกกันแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเราไปลุยกันเลยครับ step แรกนะครับ เราจะจับบาร์แล้วก็ lean ไปข้างหน้าใช้ปลายเท้าของเราแตะพื้นไว้ให้ช่วงต้นขาของเรานะครับ อยู่ระดับเอวและโฮค้างไว้ครับสำหรับท่านี้นะครับ เราต้องบิดเปิดข้อพับแขนด้วยครับ จากนั้นยกสะบักหลังขึ้น แล้วก็ lean ตัวไปข้างหน้าครับ ให้ตำแหน่งมือของเรานะครับ เข้าใกล้ช่วงเอว และต้นขาของเราอยู่ในช่วงเอวครับ แบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของท่าที่ไม่ถูกต้องหลังของเราจะแอนและเอวของเราแอนด้วยให้เรานะครับ ยกสะบักขึ้นและเก็บเอวเข้ามาแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทำท่านี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ให้เรานะครับจับบาร์บิดเปิดข้อพับแขน ยกสะบักขึ้น แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงโฮค้างไว้ให้ได้ สิบ วินาที แล้วเราจะไปฝึก step ที่ สอง กันครับสอง ให้เพื่อนๆนะครับทำท่า tuck แล้วก็เตะขาออกไปแตะพื้นแบบนี้ครับท่านี้นะครับเราจะไม่ใช้เท้าแตะพื้นจนนานเกินไปครับเพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อของเราใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับให้เรานะครับแตะเร็วๆแล้วก็เก็บขึ้นมาเร็วๆแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆนะครับทำท่านี้จนคุ้นชินแล้วนะครับเราก็จะเพิ่มความ advance เข้าไปอีกครับโดยการที่เรานะครับทำท่า tuck แล้วก็เตะขาไปด้านหลังแบบนี้ครับท่านี้เท้าของเราจะไม่สัมผัสกับพื้นแล้วนะครับลักษณะของท่าที่ผิดนะครับคือเราเตะขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะครับให้เรานะครับพยายามเตะออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับจะเป็นท่าที่ถูกต้องและก็ใช้กล้ามเนื้อได้ตรงจุดครับท่านี้นะครับผมก็จะแบ่งเล่นเซตละห้าครั้งเล่นทั้งหมดห้าเซตครับหรือเพื่อนๆจะแบ่งเล่นมากกว่านี้ก็ได้ครับ step ต่อมานะครับผมก็จะใช้ปลายเท้าแตะพื้นไว้แบบนี้แล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งแบบนี้ครับจากนั้นนะครับใช้เท้าที่เราพักไว้กับพื้นแตะปล่อยแตะปล่อยกับพื้นแบบนี้ครับให้เพื่อนๆนะครับทำสลับกันทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาครับจากนั้นเมื่อเรานะครับแข็งแรงมากพอเราก็จะสามารถยกขาขึ้นมาแล้วก็ค้างไว้ได้แบบนี้ครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการฝึก Advance tuck planche ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแซม Hard Workout ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ